มันมีคำคำหนึ่ง ที่คนเขาบ่ใครนิยมใส่กันหรอกครับพี่น้อง แต่ว่า มันก็บางเทื่อมันก็ต้องได้เว้าออกมา ในเมื่อมันบ่จบ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันบ่จบก็ต้องได้เว้าออกมา คำว่า สมบัติแม่มึงบ่แม่นสมบัติกู อันนี้ล่ะครับพี่น้อง มันต้องได้เว้าออกมา เพราะว่ามันบ่จบบ่สิ้นครับพวก เอฟ ซี ปสด พวกปัสแดกล่ะพี่น้อง ออกมาอีกแล้ว ออกมาบอกว่าจังไหนวะเต เงินก็มีมากมาย รถก็มีหลายคัน ที่ทาง ก็หลายแปลง ธุรกิจส่วนตัวก็มี หุ้นห้างหุ้นส่วนก็มี บ้านก็หลังโต หนี้สินก็ไม่มี ทำไมทำไมว่าสันเนี่ยทำไม เขาต้องขายบ้านที่เป็นมรดกแม่นะ พี่น้อง คำพวกโมนี่นะครับพี่น้อง คำพวกที่ ผมได้กล่าวมาเบื้องต้นแล้วครับ มรดกแม่มึงบ่แม่นมรดกแม่กู หน้ามึงหน้าแม่มึงบ่ บ่คือหน้าแม่กูจังซี่ล่ะครับพี่น้องคำพวกโมนี่ต้องได้หยิบยกมาใส่ พากันเว้าดูต่อดูว่าทำไมต้องขายที่มรดกและทำไมมึงไม่ซื้อที่มรดกคืนล่ะจ๊ะ ทำไมพวกมึงทั้งมาโวยวายจังเลยแต่ที่พวกมึงจะบอกให้ อีคุณนายไอ้เอ้ยคุณแม่น่ะเออ คุณหญิงแม่น่ะมาซื้อที่มรดกคืนละจ๊ะสุสิว่าจมหาสิแตกที่ว่าเขาขายที่มรดกหาสิแตกกันเนอะมรดกแม่มันบ่แม่นมรดกแม่กูมึงเข้าใจบ่ เออ เว้าหลอนๆซะ แล้วทำแม่สู้แล้วจังซี่น่ะเออแล้วทำมรดกแม่สู้แล้วบ่ได้แม่นมรดกแม่กูแม่เนี่ยเออแล้วแต่โคตรแม่สู้น่ะเคยได้ยินบ่สูได้เคยได้ยินบ่หูน่ะฮะเออแล้วแต่คนพ่อคนแม่สู้แล้วมรดกแล้วแต่คนแล้วแต่มรดกคนพ่อคนแม่สู้แล้วจังซี่น่ะได้เคยได้ยินบ่กูสิขายกูสิขายเอาเงินเออกูลงทุนไปตั้งหลายล้านกูต้องการเงินกูคืนอันนี้ก็ถือว่าเสียเปรียบอยู่เด้อพี่น้องแม่นบ่ล่ะลงทุนไปตั้งห้าสิบหกสิบล้านขายแค่เท่าไหร่ยี่สิบล้านยี่สิบห้าล้านสำนักเดิมสูก็บอกให้คุณนายแม่สูน่ะโอ้คุณหญิงแม่ของสูน่ะมาซื้อเอาตีล่าสูสิมาบอกเว้าไว้มาเว้าพันละหน้าหาแม่มึงหยังกระดอกกระเดียดแต่สู กูละเงือดคักหน้าแม่เขาบ่ได้คือหน้าแม่สูเด้น่ะเออเห็นว่าหน้าแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยายนกบ่ได้ขึ้นจังหน้าแม่กูหน้าหญิงสูเด้ เออสูกระเบิงได้แม่ สิมาบอกมาอ้างมรดกมรดกหาสิแตกติ นี่แหละความคิดความอ่านสู่อยากมาแซะอยากมากระเน็บเน็บแนมอยากมาอันนั้นอันนี้บอกว่ายังก่อมีเงินมากมายมีเงินมากมายก็ต้องหาเพิ่มจ้าคันนอนไอ้ขดมือขดนิ้วตีนยุ่มสิได้เงินตีเออมีแต่ใส่กับใส่เดี๋ยวก็ไปเที่ยวริมเล่เดี๋ยวก็ไปเที่ยวห้างเดี๋ยวก็ไปเที่ยวไอ้เดี๋ยวก็ไปกินกุ้งกินปูกินนั่นกินนี่เออเดี๋ยวก็ไปโอ้ยขับรถเล่นชมวิวจังซั่นน่ะเออ <laughs> มันก็บ่แน่เด้มันก็อาจสิเบิดก็ได้แม่นบ่รถก็หลายคันของสูก็หลายคันด้วยกันก็บ่บอกให้แม่สูมาซื้อไว้ที่มรดกคืนน่ะนะ <laughs> เงินก็หลายบ่แม่นติเออของในตู้หลายก็สิแบ่งของในตู้หลายก็เอาไว้ทำมาหากินเด้จ้าแม่นบ่ที่ทางก็หลายแปลงบัดนี้เอาหาเงินซื้อได้จ้าบ่แม่นที่มรดกจ้าที่ที่หาเงินซื้อเองจ้าบ่ได้ท่ามรดกจากผู้ใดจ้าบ่คือผู้ใดบางคน <laughs> ที่มรดกที่มรดกอยู่อุดรจ้ามีอยู่แปลงนึงจ้าซ้ำนั่นล่ะบ่ใหญ่บ่โตดอกบ่คืออยู่นี่ดอกจ้าที่มรดกแปดไร่เออเออนะก็ให้แม่สูมาขอซื้อเตี้ยที่มรดกอันนี้ซื้อที่แปลงไม่บ่เป็นที่มรดกจ้าเออธุรกิจส่วนตัวก็มีเอ้าแต่คนฉลาดเนาะคนขยันทำมาหากินเนาะก็ต้องมีธุรกิจส่วนตัวเป็นธรรมดาละเนาะโสโอ้ยคนเขารู้เขาคนเขาหูว่าเฮ็ดจังไดเจ้าของสิร่ำสิรวยบ่แม่นนั่งง้อมือง้อตีนเออกระดิกเท้าแดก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 เดี๋ยวก็ไปเที่ยวทะลงทะเลเดี๋ยวก็เป็นล่องพงล่องแพนั่นน่ะแม่นบ่ห้างหุ้นส่วนก็มีอ้าวมันเป็นเรื่องปกติเฮ็ดธุรกิจก็ต้องมีห้างหุ้นส่วนล่ะเว้ยจะเป็นสุปึกเนาะเขาเอิ้นว่าคนฉลาดจ้าหาเงินเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างเอ้ยบ่แม่นสูน่ะอย่ากูเว้าหลายเดี๋ยวสิสูสิซ้ำซอกบ้านก็หลังโตสร้างบ่ทันได้เสร็จจ้าบ้านหลังโตน่ะอ่าหลังอยู่ดอนสร้างหลังน้อยๆนึงบ่ทันได้ใหญ่เอออยู่ขอนแก่นไอ้กัดไอ้สร้างบ่ทันได้แล้วจ้ารอชมเด้อรอชมความอลังการเด้อนะหนี้สินก็ไม่มีอ้าวเขาหาเงินเป็นเนาะสิมีหนี้สินจังไดเออแม่นบ่แล้วบ่ได้ไปเอาเงินผู้ใดเด้เออบ่ได้ไปเอาเงินผู้ใดนะบ่ได้ไปอุบอิบเอาเงินผู้ใดเด้บ่ได้โอนยักย้ายถ่ายเทออกจากบัญชีนั้นไปบัญชีนี้เออเพื่อว่าป้องกันว่าแบบแบบว่าจังไดก็แบบว่าสิสินสมรสมันต้องแบ่งจังซี่นะย่านแห้ง <laughs> ลบหน้าลบหลังติโอ้ยหลงสนเจ้าของซะเนาะเนาะแม่นบ่บ่มีหนี้สินเด้อจ้าหาเงินหาโดยลำแข้งบ่แม่นเงินว่าอาศัยไอ้แบบว่าจังได๋อาศัยผัวหาให้แล้วไปอวดว่าเจ้าของหาเองจังซี่แหม <laughs> โอ้ยฉันหาเองเออแต่แต่ผัวหาให้เองสินะพี่น้องโอ้ยมันมีเดียวนะเออมันมีมันมีนะเออแต่บ่พูดว่าเป็นผู้ใดนะเออเว้านี่ก็บ่ได้เว้าถึงผู้ใดดอกเว้าลอยๆไปเออแม่นบ่ เออ ทำไมว่าซั่นเด้ทำไมเด้อสละไอ้ไม่มาไล่ล่ะกะไอ้มอมาบ่แม่นทำไมนะมันต้องเป็นทำไม เออทำไมเขาต้องขายบ้านที่ดินมรดกแม่นะบ่เด้แม่ เออแม่เขาแม่แม่มึงบนแม่กูมรดกแม่มึงบนมรดกแม่กูเออ ของกูซื้อเอาไหมมีแต่ลูกกูละสิได้รับมรดกจากกูจังซี่นะเออผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็สิตอบจังซั่นล่ะ แม่นบ่พี่น้อง โอ้สูเอ้ยเศร้าเศร้าเศร้านะสูก็ไปบอกแม่สูมาซื้ออ้าวบ่แม่นว่าสิมานั่งท่าเว้าผู้นั้นเว้าไอ้ผู้นี้ว่าเขาไปหยังจังขายที่มรดกนะเออไปจังบอกก็เลย แล้วแต่แม่สูแล้วที่มรดกแม่สูแหมเออบ่แม่นที่มรดกแม่พวกที่ตู เป็นสิอ่อนเป็นนางหาสิอ่อนอารัมภบทอีหยัง สูอยากได้มรดกสูขึ้นสูก็มาซื้อเอาติสิมาจมหาสิแตกอยากได้ของฟรีบ่ของฟรีมีแต่ส้นตีนนี่แหล้วเอาวะ <laughs> กินไหมจ๊ะซ่องติงอ่ะซ่องติงอ่ะเอออยากกินตีนไก่ ตีนไก่จัดไปผมสักตีนสองตีนจะได้ไหมบอก <laughs> นี่ล่ะซุ้มพวกไอ้ ไอ้ปสดประสาทแดกเอออยากได้แต่ของฟรีเขาหรือว่ามีคนบอกมาว่านะต้องไปเว้าต้องไปเว้าเพื่อเขาใจอ่อนให้ฟรีบ่มีจ้ายี่สิบล้านจ้ายี่สิบห้าล้านจ้าซื้อเอาซื้อเอาเออ <laughs> จุกรู